วันนี้เป็นไงบ้างคะ
แอนแอนแอ นร้องเพลงเลยหลายแอนมากเลยคุณพี่ขา
พูดถึงอันนี้ค่ะหลายแอนมาก
เปิดตัวรอบสื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่ตอนนี้
ก็ เราว่าแบบมันเป็นภาพที่ไม่น่าจะได้เห็นกันง่ายๆเนาะ ก็ดีใจมากเลยที่ในที่สุดหนังมันสำเร็จ ออกมานะฮะ
การรวมตัวนักแสดงเยอะขนาดนี้เหนื่อยไหมคะ
ครับ อันนี้ต้องให้เครดิตฝ่ายจัดการ ดิวคิวฮะเพราะว่าทำสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ให้เกิดขึ้นได้ ทำอยู่นานมากกว่าจะ match คิวกันได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
2 เดือนนะครับ กิมมิคหรือคำว่าแอนที่มันเป็นประมาณไหนอะไรยังไงฮะตอนที่พูดได้
เราว่าทุกคนมีคนชื่อแอนเป็นรู้จักอยู่ในชีวิตอ่ะบางคนมีหลายแอนด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ย เราว่าทุกแอนเหมือนกันเป็นใครก็ได้อ่ะหรือเราอาจจะเป็นแอนเองก็ได้อะไรเงี้ย ขี้เกียจคิดชื่อด้วยไม่มีอะไร
ความสนุกของเรื่องนี้มันจะมียังไงอะไรบ้างคะ
อะไรฮะ
ให้เราแอนลองพูดบ้างไหมคะ
ลองแอนค่ะ
ความ
ความสนุก
ไงครับ
สนุกเรื่องนี้
เรื่องนี้
มันว่าไปดิ
อ่ะ
แอนหนึ่งแอนหนึ่ง
ความสนุกของเรื่องนี้เหรอคะมันยังไง
ไงครับ
นักแสดงผู้หญิงเยอะมากค่ะพวกเราสวยมากเต็มจอ
จริง
ทะลุจอมาเลยค่ะทุกคน
เฮ้ย
รวมตัวกันก็รู้สึกแนวทาง
เรามาเวนี้ไปเลยดีกว่า
ง่ายๆเลย ยอมแต่มันเป็นแบบ30ชีวิตเลยค่ะพี่เหมือนแบบนักแสดงหญิงมารวมตัวกันแบบ แล้วเป็นทางแบบ thriller มันจะแบบว่าเฮ้ยแอนไหนแอนไหนแอนคือใคร
ก็เลยจะเป็นแอนแอนแอนอย่างนี้ใช่ไหม
ก็ได้ ก็ได้ แต่ในชีวิตพวกเรามันมีหลายแอนอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะเหลือไม่ได้หนึ่งแอน
ว่าแอนไหน
ครับผมอ่ะ
แอนไหน
มาฝั่ง
แอนฝั่งนู้นนี่จะมีเลยอ่ะ
นาน่ากับลูกอ่ะลูกอ่ะยังไงครับของเราเห็นแอน
เยอะเสียน้ำตา
อะไรก็ได้
สนุกมากเลยค่ะ
อาน่า
ได้ดีไปเลย
สู้ๆ อาน่ายังไม่รู้เลยว่าจะถามอะไร
ถามว่าแบบความสนุกของแอน
เรียกแบบน้อยหน่อย
ความสนุกของแอนของเราที่รับก่อนนะคะ
ในการเล่น
เริ่มก่อนเหรอ คือหนูว่ามันน่ากลัวมากเลยค่ะเพราะว่าไอสถานที่ที่ไปคือเขาน่ากลัวมากเลย น่าจะน่ากลัวมากเลย
อ่ะ
โอเคเรื่องนี้น่ากลัวมาก
แปลว่าน่ากลัวจริงแปลว่าน่ากลัวจริง
หมายถึงพวกพี่ใช่ไหมที่น่ากลัว
ไว้
เฮ้ยหนัง
อ๋อ อ๋อ
อุ้มค่ะ
ก็สำหรับความสนุกของแอนอ่ะคือเหมือนกับว่าอย่างที่พี่เกดบอกว่าก่อนที่พวกเราจะรวมตัวได้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็บทก็ไม่ได้ง่ายเลยการถ่ายทำก็ไม่ได้ง่ายเลยมันแบบทุกอย่างยากไปหมดแต่ว่าทุกอย่างมันมากสนุกมากก็หนูว่าอันเนี้ยก็คือความสนุกของแอนที่แบบว่าที่พวกเราทุกคนอ่ะมาร่วมกันสร้างด้วยกันใช่ใช่ค่ะ
พี่เดชพี่ปอมเขาให้กดนักแสดงแต่ละคนไม่ครบนะ
ใช่
ทำไม
ไอเนี่ยแล้วหนูได้สนุกสุดเลยใช่คือบางคน
ใช่ใช่ใช่
ให้รู้เฉพาะส่วนตัวเอง
จะได้เพียง ใช่
ใช่
ทุกคนรู้แค่ส่วนตัวเองบางคนยังไม่รู้เลยตอนจบเลย ใช่ แปลว่าจะมาดูพร้อมกันวันนี้ 13 ตุลาคม
เขาเรียกว่าเนี่ยเดี๋ยวนั้นน่ะมันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์กับพวกเราแน่นอน
ก้อยแกเป็นโฆษกให้พวกเราไปเลย แกเก่งมาก
ทำรายการแล้วเป็นพิธีกรแล้ว
ใช่
แอนของออกแบบหน่อยไหมครับยังไงครับของเรา
ก็จริงๆความสนุกของเรื่องนี้มันคือเป็นหนังแบบแปลกใหม่สำหรับประเทศไทยด้วยค่ะที่พี่เหน่งพี่คมเนี่ยเขากล้าที่จะฉีกแนวให้ทุกคนได้ชมกัน psycho thriller ก็เนี่ย 13 ตุลามาชมพร้อมกันเยอะมาก
ในกองอ่ะงงกันไหมอ่ะ เราเรียกตัวนักแสดงเอาแอนเข้าฉากอย่างเงี้ยพี่จะเรียกยังไงอ่ะ
มีเลข
อ๋อ
เบอร์ไหนเบอร์ไหนเป็นใครอะไร
อ๋อ
เธอเป็นเบอร์ไหนเธอเป็นเบอร์ไหน อัน26
นี่แอน26เขารู้เลยว่าที่แบบ
จำได้26ซื้อหวยเลย
อ๋อ
ออกแน่
ไม่ใบ้เนาะ
ไม่ใบบอกเลย
อ่ะเดี๋ยวให้ตัวแทนฝากนิดนึงเนาะสำหรับใครที่สนใจอยากจะดูอะไรอย่างเงี้ยทางวันไหน
ค่ะก็ความสนุกนะคะของแอนอยู่ในโรงภาพยนตร์วันที่ 13 ตุลานี้แล้วค่ะยังไงก็เข้าไปดูกันเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะมีแอนไหนเนี่ยก็ไปรับชมความสวยและความน่ากลัวของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เลยค่ะ Faces of Anne ค่ะฝากด้วยค่ะ
นิยามความเป็นแอนนิยามความเป็นแอน
โอ้โห ยากยากยากไป
หรือเราต้องไปดู
spoil ดูในโรงเดี๋ยวไปดู
ครับ อ่ะงั้นถ้าเกิดแบบว่านิดนึงแล้วกันก็คือทุกคนแอนทุกคนเนี่ยเราจะมีเซตข้อมูลที่ไม่เหมือนกันค่ะ ทุกคนก็จะไปดูพร้อมกันเลยว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีข้อมูลเซตไหนแล้วก็ไปค้นหาแอนพร้อมๆกันค่ะ
แอนแอน insert วิดีโอจ้า
ยา